สวัสดีครับผม มาเบิ่งต้มมาม่าสูตรมั่วๆนานๆทีได้เฮ็ดสูตรมั่วๆผมพอดีมีมาม่าแบบต้มยำกุ้งแบบเส้นใหญ่ๆครับผม ก็ได้สปอนเซอร์ครับผมแบบอยากกิน มาคนเดียวเลยเฮ็ดเมนูแบบต้มมาม่าครับผมแล้วก็ที่เด็ดบ่ได้เห็นโดนแล้วมาล่า แต่มีเส้นแบบนี้ครับแต่ใส่เส้นแบบเส้นใหญ่แบบนี้ดีกว่า นี่ครับมาม่าเป็นรสต้มยำกุ้งแบบเส้นใหญ่ๆรุ่นใหม่ครับผม แต่บ่มีกุ้งผมจะใส่เป็นปลากดแทนครับผม ปลากดแบบเหงือกแดงๆเลย สลามน้ำจืดคือปลาสลามครับ ครับตะไคร้ต้องทุบนี่ครับผม ไป ขาหน่อยครับซุมื้อนี้สุดยอดที่สุดแล้ว ทุบๆใส่ลงไป ใบมะกรูด ที่เด็ดครับผมพริกผมจิมักทุบใส่ถุงแบบนี้ครับผม รับรองพริกขั่วไม่ต้องใส่ครับผมส่วนผมต้องพริกสดๆ แล้วก็ใส่เกลือครับผม เกลือลงไปหยุบหนึ่ง สองหยุบ นี่ลงไปเลยครับผมตัวเป็นตัวเลย นี่ บอกเลยต้มยำกุ้งแพ้ครับผมเจอต้มยำ ปลากด ฟ้าครับผม ปึ๊บ ชมครับผม ปลากด อืมตาขาวแล้วมันสิกินได้ครับผมเปื่อยแล้ว อ๋อใส่ท้องเปื่อยแล้วครับผม ไข่ไข่พร้อม โอ้โห ไข่เต็มท้องครับผม เดี๋ยวกลับป่านิดหน่อยครับเพราะน้ำไม่ท่วม จะได้สุกแบบทั่วถึง เพราะผมจะไปต้มใส่น้ำหลายครับต้มมาม่าตรงๆ โอ้ยไข่ครับนี่ สุดยอด ตอนนี้ต้มดับข้าวปลาก่อนครับปลาได้สุกแล้ว มาครับต่อไป ผมจะ ตักพวกนี้ออกครับ ยับกินจะจะได้บ่สะดุด ขาอ่อนเอาไว้เลยนี่ ใบมะกรูดพวกนี้ครับผม ทีเด็ดของ เมืองจีนลงไปครับผม ทีเด็ดของ Luk Esan เราชอบมากครับผม หมาล่า หัวกัวหม้อไฟ รับรองดับคาวปลาได้พร้อม เผ็ดสะใจพร้อมครับผมทั้งพริกสด พริกหมาล่าเลยแหละ ต้มยำแทนนั่น พริกเผาได้เลยครับผม เส้นมาม่าเส้นใหญ่แบบแซ่บแบบไทยเขาลงไปครับผม จะเป็นแบบใดครับ เส้นเกาหลีสู้เส้นเกาหลีได้บ่ อ่าผมจะเน้นเน้นกินปลากดครับผมใส่สองห่อพอ พอเส้นใหญ่แบบนี้เยอะอยู่แล้วนี่เวลามันอืดมากนี่ ปรุงรสนิดหน่อยครับผม พอปลามัน ปลามันเยอะเราต้องปรุงรสให้มันกลมกล่อมขึ้นอีกนิดนึงสันจะจืด นี่ เครื่องปรุงมาม่าก็นัวอยู่แล้วใส่อีกหน่อย ไข่หอมๆ น้ำปลาหอมๆแบบไทยๆ ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลครับผม ชอบหวานๆ ตอกไข่ลงไป อืม ปึ๊บ ปิดฝาครับผมแล้วก็ แป๊บเดียวเอาไข่แบบเยิ้มๆ นี่ต้องแบบนี้ครับ ใส่ผงมาม่าลงไป รสต้มยำกุ้ง ใส่เป็นเส้นเลยครับผม ที่เด็ด มันพริกเผา ออกมาเบิดต้องเอาตะเกียบ ตะเกียบขวดมันออกมา เสียบออกมาครับผมล้างๆครับ เสียดาย เสร็จเรียบร้อยครับ ปิดไฟเลย กลับด้าน โอ้ยเส้นไหมสุดยอดเลยครับผม ที่ต้องการเลยแบบนี้ ปิดท้ายด้วยต้นหอมครับผม สวยๆโรยสวยๆโรยสวยๆ แล้วก็บีบน้ำมะนาวครับผม ต้องบอกเลยครับเมนูนี้ เตรียมช้อนมาซดนำกันเลยครับผม ครับหน้าตา บ่ผิดหวังครับต้มมาม่าสูตรมั่วภาคนี้ หมาล่าออกในออกงานพร้อมแล้วครับมีแคบหมูถุงยักษ์ด้วย สวัสดีครับผม เห็ดเดี๋ยวเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลย มาลองครับผม ซดน้ำซุปก่อนเลย น้ำแดงอ่องตอง หมาล่าคิดฮอด แซ่บมากครับผมเส้นยังแข็งอยู่เลย เอาลองไข่ปลากดก่อนเลย เผ็ดมาก พริกบ้านเราพร้อมแล้วครับ หนาใหญ่ อืม มาม่าต้มยำ ปลากดไข่ต้องใส่ไข่นำครับผมเพราะว่ามันใหญ่มากเลยเว้ย แบ่งครับทั้งไข่ไก่ไข่ปลากดเลยล่ะประเทศนี้ รสชาติบ่ต้องห่วงครับผม ห้าดาวเลยสำหรับผมคนเดียว มื้อนี้น้องๆอาจสิ บ่ตื่นกันนะผมทักไปบ่ตอบจักคนเลย รสชาติสุดยอด แซ่บมาก ของเขาก็หมาล่าครับปลากดเนื้อนิ่มๆ แซ่บลิ้นจวดๆมาครับ เผ็ดมากบอกเลยครับผมหมาล่าธรรมดาก็เผ็ดแล้วมันผมตำพริกบ้านๆเราใส่อีก มีความสุข ต้มยำปลากดธรรมดาครับมันมีกลิ่นหมาล่าซื่อ ถูกปาก ถูกใจ มาลองเส้นไทยกันนะครับผม เฮ็ดเส้นใหญ่ๆคือเขาเจ้าแซ่บคือเขาเจ้าบ่ เดี๋ยวผมต้มแป๊บเดียว สูตรผมแบบกรุบๆ อืม กัดบ่ขาดนะครับผม ของแท้ทำใด สุดยอดรสนี่ ตามด้วยไข่ ยำถึงเม็ดหมาล่าไปที่นี่ ติดใจเส้นเลยครับผม น้ำบวันอีหลี ต้องแบบนี้แหม ครับ เส้นมันต้องราด ไข่แบบชุ่มๆแบบนี้ครับนี่ ไข่แดงแตกใส่เลย เผ็ด จะใส่พริกสดหลายครับผม หมดมาก หมาหลานก็เป็นพริกด้วยครับผม แต่กัดถือเย็นเผ็ดเข้าไปในลิ้นเลย แต่เขาจะตำบดใส่เนี่ยก็พอแห้งละ แบบแบบกูหอมๆทั้ง ไข่บะตัวนี้ บ่ไข่ครับผม ไข่ถอยไป มันนี่คือต้มยำเลยที่กินใบมะกรูดกัดไปน้ำเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวเอาเนื้อให้เบิ่งครับ ปลาสลามน้ำจืด แซ่บมากไปพด เฮ็ดหยังก็แซ่บครับผม บ่คาวแห้งเนื้อนี่เข้าได้กับทุกเมนู ขีบมันออกก่อน แซ่บมาก ต้มยำกุ้งนี่สู้ได้เลยล่ะครับนี่ สบายเลย เอาพริกต้องเคี่ยวออกหน่อย ขีบมันออก โอ้ยบอกไข่อีกแล้วไข่ตัวเดียวครับผม อืมแต่ว่า หน้าท้องนี่ที่หนึ่ง บอกเลยครับผม กินชาแล้วครับ เอามาบ้าง เติมเส้นลงไปแล้วที่นี่ เส้นใหญ่มากแซ่บถูกใจครับผมเส้นแบบนี้ ถูกใจมาก นึกว่าจะบ่แซ่บขนาดนี้ บ่มีกินข้าวป่าเลย หมาล่าลงมานี่กวดเรียบครับผมกินหมาล่าไปเบิด รุนแรงที่สุดแล้ว เดี๋ยวบอกดัง หมูแห้งหลาย โอ้ย เด็ด อืมลืมแคบหมูไปเลย กรอบเหมือนเดิม กับหมูเชียงใหม่ อืมแต่ที่เด็ดกว่า น้ำตกข้นๆครับผมก๋วยเตี๋ยว น้ำหมูวัน คนอื่นอาจจะมักกินกับน้ำพริกนุ่มไปครับ กินกับตำปลาตำหุ่งแต่ผมมักกินกับก๋วยเตี๋ยว ลิ้นที่มากครับชามาแล้ว สุกพอดีเลย เนื้อเหลืองๆไว้ที่นี่ มะกรูดน้ำ แซ่บมาก ไปครับผมเดี๋ยวเงาไป โอ้แซ่บมากเมนูนี่ มาม่าเส้นแบบนี้ลองมึงครับผม สุดยอด มาต้มมะม่วงสูตรผมลองเบิ่ง เอาผิดหวัง ก็จะให้สุดดีๆมีหมาลาไทยเฮือนนั่นสิครับ กุ้งกระสูบเลยเจอไปกดใหญ่ อุ้ย สงสัยเนี่ยปรากฏแซ่บๆ กดกับน้ำ ที่ใบประกูดใส่หน่อยจบ ไปครับสวัสดีครับ